ดอกกุหลาบแห่งสายน้ำและความรักของวัยหนุ่มสาว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย Vive Perfume นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น Alchemist Collection นะสองกลิ่นที่เหลือนะครับ จากที่ได้อภินันทนาการมาจากเจ้าของแบรนด์แล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่จัดมาอยู่ในเซตของความโรแมนติกนะครับ ซึ่งก็จะมี สอง กลิ่นด้วยกันเลยนะครับ นั่นก็คือ Rose de La Riviere นะครับ หรือว่ากุหลาบแห่งสายน้ำนะครับ กับอีกกลิ่นหนึ่งนั่นก็คือตัวกลิ่นที่เรียกว่า Puppy Love ครับ Rose de La Riviere นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ให้ความทรงจำที่เป็นห้วงลึกของจิตใจนะ เขาบอกว่านะครับเป็นความทรงจำที่แบบเหมือนกับเราถือดอกกุหลาบไปให้แฟนแล้วดันฝนตกขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะฮะ คือความทรงจำอันนี้นะครับได้ถูกเขียนเป็นบทกวีเอาไว้ตรงนี้นะครับ ผมแปลเป็นภาษาไทยเลยแล้วกัน บอกว่าความทรงจำในห้วงลึกของจิตใจนั้นคือดอกกุหลาบของฉัน ที่ตอนนี้เป็นของเธอแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นคำสารภาพรักที่ค่อนข้างจะโรแมนติกมากๆเลยนะครับ Perfumer ของสองกลิ่นนี้นะครับนั่นก็คือคุณเพชรนะครับ เจ้าเดิมเลยเจ้าของแบรนด์ด้วยนะฮะแล้วก็มี top note นะครับเป็น lime นะครับหรือว่ามะนาวนะครับเลมอนเบอร์กามอตและ ink หรือว่าหมึกนั่นเองนะครับ middle note จะเป็น rose de Mai นะครับแล้วก็ Bulgarian rose นะครับ watery note และ rain ครับหรือว่าโน้ตของสายฝนนั่นเองนะครับแล้วก็มี base note เป็น patchouli ครับและ musk ครับกลิ่นจะเป็นอย่างไรนะครับเขาให้มาเป็นแบบนี้นะก็จะเป็น vial ที่สวยสดใสมี artwork เป็นรูปดอกกุหลาบกลางสายน้ำแบบนี้มานะครับลักษณะของกลิ่นเนี่ยจะบอกว่าผมทดลองใช้อยู่หลายวันเหมือนกันตัวนี้นะเป็นกลิ่นที่แบบว่าเปิดออกมาแล้วเราจะให้กลิ่นที่แบบ มันจะเป็น lime เบอร์กามอตนะครับค่อนข้างจะเป็นความชัดเจนเหมือนกันคือเป็น citrus ที่มีความหวานอมเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นที่แบบ ยังไงดีมันคล้ายๆกับหมึกพิมพ์บนกระดาษหนังสือพิมพ์อ่ะคือกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบว่าลักษณะคล้ายๆกับกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับตามมาด้วยกลิ่นกุหลาบนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นที่มีความเป็นพาชูลี่เบาๆนะคือเป็น กลิ่นที่ให้ความรู้สึกเย็นสดใสนะครับแล้วก็มีความมัสนิดนึงนะครับกลิ่นบนผิวเนี่ยจะมีความ musky เบาๆนะครับสำหรับกลิ่นนี้นะแล้วก็ตัวกลิ่นนะครับจะเป็นอะไรที่โชยค่อนข้างจะไกลในตอนแรกเหมือนกันนะคือฉีดมาปุ๊บเนี่ย เราจะให้ความรู้สึกของกลิ่นที่เป็นดอกไม้เป็นกุหลาบที่มีความหนาแน่นพอสมควรกลิ่นของกระดาษแห้งๆที่มีความคล้ายกับกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ห่อกระดาษอ่าคือกลิ่นนะครับเป็นอะไรที่ให้บรรยากาศเหมือนปากคลองตลาดมากๆนะคือเป็นตลาดดอกไม้ครับที่แบบว่าเช้าๆมามีดอกไม้เต็มไปหมดแล้วก็พ่อค้าแม่ขายเนี่ยจะเอาดอกไม้นะครับห่อกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วมาขายอะไรประมาณนี้นะครับกลิ่นนะครับพอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยประมาณสักสามสิบนาทีนะเราจะให้ความรู้สึกว่ากลิ่นนี้มีความเป็น watery note นิดๆคือ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนมีสายน้ำนะครับ และก็มีความ earthy เหมือนกลิ่นฝนตกใหม่ๆด้วยนะครับ คือเป็นอะไรที่แบบว่าให้ความรู้สึกแบบดูเปียกปอนนิดนึงนะ เป็นรักที่ดูเปียกปอนนิดนึง แต่ว่ามีความโรแมนติกและมีความอบอุ่นมากๆนะครับ กลิ่นนี้ กลิ่นจะมีความเป็น unisex มากๆ คือสามารถใช้งานได้แบบว่าผู้ชายผู้หญิงใช้งานได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ กลิ่นนี้เนาะ แล้วก็มีความ floral บางๆนะครับ มีความเป็นกลิ่นกุหลาบนะครับ กลิ่นที่มีความ earthy musky ที่ผิวเบาๆนะ คือกลิ่นเนี่ย เมื่อทิ้งไปประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงกลิ่นที่ผิวจะค่อนข้าง musky นิดๆนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ไม่ได้สาบนะ คือจะเป็นแนวแห้งๆอ่ะ คล้ายๆกลิ่นของ Le Labo นะครับ ที่เป็นตัว Another เทอร์ทีน เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นในระดับที่แบบว่าไม่ได้เข้มข้น ไม่ได้ดูแห้งเท่ากับ Le Labo นะ ประมาณนั้น คือกลิ่นจะเป็นลักษณะของกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ค่อนข้างจะโปร่งพอสมควรนะครับ กลิ่นนี้เป็นอะไรที่ดมง่ายนะ ใช้งานง่ายๆ แล้วก็มีความ unique ด้วย มีความแปลกนะครับ คือเราไม่ค่อยได้กลิ่นน้ำหอมที่มีกระดาษหนังสือพิมพ์ หรือว่าเป็นกลิ่นหมึกอะไรชัดเจนมากๆมายนักนะ ถึงจะ Silver Mountain Water เนี่ยก็จะเป็นหมึกแบบเป็นหมึกเลยอะ แต่ว่าเป็นหมึกแบบหมึกปากกาอะไรแบบนี้นะ แต่ว่ากลิ่นอันนี้เป็นหมึกที่เป็นหมึกที่เรารู้สึกได้อะครับ คือเป็นหมึกที่เราคุ้นเคยเลย เป็นหมึกที่มากับกระดาษหนังสือพิมพ์ อืม แต่ว่าไม่ได้เป็นกลิ่นแบบเคมีเคมีเหมือนสารเคลือบนะ คือกลิ่นเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นหนังสือที่มีอายุนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสร้างสรรค์หนึ่งในการปรุงแต่งกลิ่นเลยนะครับ แล้วก็ทำให้นึกถึงบรรยากาศแบบชัดเจนมากๆเลยตามคอนเซปต์เลยนะครับ คะแนนของ scent นะครับ กลิ่นนี้ขอให้อยู่ที่ แปด คะแนนครับ เป็นกลิ่นที่มีความ nice scent มากๆนะ ความรู้สึกผมนะมีความรู้สึกว่าเออเป็นกลิ่นที่มีความ nice มีความโรแมนติก แล้วก็จะมีความ well blend คือกลิ่นนะไม่มีความฉุน ไม่มีความแบบเป็นแอลกอฮอล์หรือสังเคราะห์เลยนะครับ กลิ่นนี้นะ แล้วก็การกระจายตัวค่อนข้างดีครับ แต่การกระจายตัวแบบ Vive Perfume นะครับ จะคล้ายๆการกระจายตัวของ Creed หรือว่า Replica อะไรประมาณนี้ หรือว่าอาจจะเป็นแนวแบบเหมือนกลิ่นของ Byredo ประมาณนี้ครับ คือเป็นกลิ่นที่กระจายตัวแบบบางๆ เป็น skin scent ที่ค่อนข้างหนาแน่น แต่ว่ากลิ่นที่กระจายตัวเนี่ยไม่ได้แบบว่าฟุ้งกระจายบาดจมูกมากมายนัก เป็นกลิ่นที่แบบเหมือนลอยตามลม สร้างบรรยากาศอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นกลิ่นที่น่าใช้มากๆเลยนะครับสำหรับ Rose de La Riviere นะครับ หรือว่า Rose of the River นั่นเองครับ ถัดมานะครับ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่มีคอนเซปต์เหมือนงานแต่งงานเลย คือเป็นอะไรที่แบบว่ามีคอนเซปต์เหมือนกับความทรงจำนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับคู่รัก แต่เขาให้คำนิยามในบทกวีของเขานะครับ ตรงนี้นะ เอาไว้ที่ค่อนข้างจะแปลกๆนิดนึง คือบอกว่าเป็นกลิ่นที่ลอยมาตามลม ตามลางบอกเหตุของฉัน แล้วก็เป็นเส้นทางที่ฉันไม่ได้ถูกลิขิตไว้นะครับ พูดถึงแรงบันดาลใจและรักครั้งใหม่กับคนคนเดิม เอ๊ะ มันยังไงกัน คือถ้ามันแปลเนี่ยแปลตรงๆตาม Google Translate ตรงนี้มันจะแปลว่าคนแก่สองคน แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอาจจะแปลแบบว่าไม่ถูกก็ได้นะ แต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้น่าจะสื่อถึงรักใหม่ๆกับคนคนเดิม คืออาจจะเป็นการตกหลุมรักอีกครั้งกับคนคนเดิมที่ยังคบอยู่อะไรประมาณนี้นะ ก็โรแมนติกขั้นกว่าไปอีกนะครับสำหรับตัวกลิ่นเนาะ ก็มี top note นะครับเป็น Orange Blossom นะครับ Petitgrain หรือว่าพวกใบ citrus นะครับ แล้วก็ Tuberose นะครับเป็น Middle Note นะครับ Jasmine และ ylang ylang นะครับ หรือว่าดอกกระดังงาเนาะ Base Note นะครับจะเป็นโกโก้นะครับวานิลาและ Sandalwood Musk ครับ กลิ่นนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดมที่ขวดอย่างเงี้ยจะได้กลิ่นค่อนข้างเข้มข้นเลยนะ คือเข้มข้นกว่าตัวอื่นๆของ Vive Perfume เลยนะครับ ตัวนี้กลิ่นฉีดสเปรย์เดียวคือแบบว่าได้กลิ่นชัดเจนมากๆคมเลยนะครับ แต่ว่าเป็นกลิ่นคมที่กลมๆนะ คือค่อนข้างชัดเจนมีความกลม มีความคล้ายน้ำมันมะกอกที่ทาตัวนิดนึงนะครับ คือกลิ่นเนี่ยจะมีความ floral มีความไทยๆ oriental มากๆนะครับ แล้วก็จะให้ความรู้สึกที่เป็น เป็นกลิ่น floral fresh and powdery คือ floral อ่ะเป็นดอกไม้เป็นความสดชื่น แล้วก็แอบแป้งๆนิดนึงนะครับคล้ายๆกับตัวเครื่องแป้งของผู้หญิงนะกลิ่นนี้จะเป็นทางที่ค่อนข้าง feminine นิดนึงนะคือผู้ชายใช้จะยากนิดนึงกลิ่นนี้จะออกแนวเป็นกลิ่นที่ออก feminine นิดนึงนะครับแล้วก็กลิ่นที่ผิวจะมีความเป็นโกโก้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นที่เป็น petitgrain ซึ่ง petitgrain เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าตอนแรกๆคิดว่ามันจะเขียวกว่านี้นะทำไปทำมาคือกลิ่นเนี้ยไม่ได้เขียวมากแล้วก็ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับ petitgrain ใน Silver Mountain Water เหมือนกันนะครับกลิ่นนี้ อืมประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวกลิ่นเนี่ยจะบอกว่าพอเขาแบบ stable แล้วนะครับกลิ่นนี้จะเป็นอะไรที่เป็นกลิ่น floral ที่มีความโรแมนติกมากๆแล้วก็จะมีความเก่าในความทันสมัยอ่ะคือกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่มีโทนที่ดูทันสมัยดูเป็นรักวัยรุ่นนะครับแต่ว่ามีความย้อนยุคนิดหนึ่งนะครับคือประมาณว่ามันจะมีความแบบการใช้ดอกกระดังงาซึ่งค่อนข้างเด่นน่ะกลิ่นนี้นะครับมันจึงมีความหวานแบบดอกกระดังงาคือเออนั่นแหละมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ากลิ่นนี้มันจะมีความเก่าก็ได้ใหม่ก็ได้แต่มีความเยาว์วัยอยู่ในกลิ่นอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมิติกลิ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับกลิ่นนี้ Puppy Love นะครับคะแนนนะครับของกลิ่นนี้ขอให้อยู่ที่ แปดจุดห้า ครับบวกเรื่องความเข้มข้นไปด้วยนะกลิ่นนี้กระจายตัวดีมากๆนะครับแล้วก็จะมีการกระจายตัวค่อนข้างเข้มข้นเลยในระดับที่แบบว่าเรียกว่าสามชั่วโมงบวกเลยคือถ้าเทียบกับตัวอื่นที่เป็นของแบรนด์นี้นะครับที่จะออกแนวมินิมอลมินิมอลคล้ายๆ Byredo ครับ Byredo ก็ประมาณแบบสองชั่วโมงแล้วก็แบบว่ากลิ่นค่อนข้างแผ่วลงไปนะแต่ว่ากลิ่นนี้นะสามชั่วโมงกลิ่นก็ยังอย่างเงี้ยค่อนข้างเสถียรนะครับแล้วก็ คือสำหรับผิวผมคือติดทั้งวันอ่ะติดทั้งวันยันอาบน้ำเลยนะครับสำหรับกลิ่นนี้นะครับแล้วก็สองกลิ่นนี้นะครับจะต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ติดผิวนานมากนะครับคือกลิ่นของ Vive Perfume เนี่ยจะเป็นอะไรที่ติดผิวค่อนข้างนานเป็น skin scent ที่มีความยาวนานบนผิวทนตั้งแต่เช้าจดเย็นอะไรประมาณนี้นะครับแต่เรื่องการกระจายตัวของเขาเนี่ยเนื่องจากว่าตัวกลิ่นเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าอ่าเป็นกลิ่นที่เหมือนสร้างบรรยากาศเนาะจะมีความกระจายตัวที่ค่อนข้างจะไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่คือจะเป็นอะไรที่แบบแวบๆมาแวบๆมาเหมือนอยู่ใกล้ๆแต่ว่า ไม่ได้แบบว่ารุนแรงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งอาจจะรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้กลิ่นบ้างนะในบางขณะนะครับแต่ว่าพอมีเหงื่อนะครับมีความชื้นมีความร้อนนิดนึงเนี่ยกลิ่นจะค่อนข้างกระจายตัวออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียวแล้วก็ชัดเจนด้วยนะครับสำหรับแบรนด์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์นะฮะที่ทำออกมาได้แบบว่าดูไม่กระโตกกระตากมากเกินไปสำหรับตัวกลิ่นนะคือเรียกว่าเป็นกลิ่นผู้ดีก็ได้นะแต่เป็นผู้ดีที่แบบว่ายังพอมีอะไรแตกต่างมั่งนะฮะสำหรับ Puppy Love นะครับผมให้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะในการใช้แบบ work work นะครับแต่ว่าก็ติดผิวดีอะทั้งวันเลยนะครับแล้วก็แนะนำให้ผู้หญิงใช้มากกว่าผู้ชายนะสำหรับกลิ่นนี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Vive Perfume ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็จะมีสองกลิ่นนะครับคือ Rose de La Riviere นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือ Puppy Love นะครับสองกลิ่นนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับเคยใช้หรือเปล่าเคยลองไหมชอบหรือไม่นะครับหรือว่ากลิ่นอื่นๆก็ได้นะครับซึ่งเคยรีวิวไว้แล้วก็สามารถที่จะไปดูที่คลิปที่ผมแปะลิงก์เอาไว้ที่ตัว ไอ ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด กี่กลิ่นละ ประมาณสี่กลิ่นนะครับที่รีวิวไปแล้วนะครับรวมสองกลิ่นนี้ก็เป็นหกกลิ่นพอดีเลยนะครับสำหรับ Vive Perfume ยังขาดอีกกลิ่นหนึ่งนะครับที่อยากจะรีวิวมากๆแต่ว่ายังหาตัวทดลองไม่ได้เลยนะครับตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่ามาแล้วก็จะมารีบทำเป็นคลิปรีวิวให้นะครับสำหรับแบรนด์นี้และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสำหรับน้ำหอมจาก Vive Perfume นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตาม Pre-order ตามเว็บเพจของเขาหรือว่าใน Facebook Fanpage ของ Vive Perfume เลยนะครับซึ่งผมก็จะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นกันครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย